นางพยัคฆ์และไต้ลุง นางพยัคฆ์หรือไทลิส หนึ่งในห้าผู้พิทักษ์และไต้ลุง ดาวร้ายสุดแข็งแกร่งที่หมายปองคัมภีร์มังกร ตัวละครทั้งสองตัวได้ถูกออกแบบมาจากเสือสองสายพันธุ์ที่มีสถานะถูกคุกคามและใกล้สูญพันธุ์ โดยไทลิสเป็นเสือโคร่งจีนใต้ ซึ่งจัดเป็นหนึ่งในหกสายพันธุ์ของเสือโคร่งที่ยังมีชีวิตอยู่จากห้าสายพันธุ์ ได้แก่เสือโคร่งไซบีเรีย เสือโคร่งเบงกอล เสือโคร่งมาลายู และเสือโคร่งสุมาตรา ปัจจุบันเสือโคร่งจีนใต้มีสถานะเข้าขั้นวิกฤต โดยพบครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด และคาดว่ามีเหลืออยู่ราว สามสิบ ตัวในป่าธรรมชาติ ส่วนไต้ลุงเป็นเสือดาวหิมะ หรือ Snow Leopard ซึ่งในอดีตเสือดาวหิมะมักถูกล่าเพื่อนำมาทำเป็นเสื้อผ้าขนสัตว์ ไอ ยู ซี เอ็น ได้จัดให้เสือดาวหิมะมีสถานะใกล้สูญพันธุ์ จึงมีการรณรงค์ห้ามล่าเสือดาวหิมะ